สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Mommy Strong นะคะ วันนี้นะคะณัฎนะคะก็จะพามาชวนเข้าครัวนะคะทำเมนูนะคะ เพิ่มน้ำหนักให้ลูกนะคะ เป็นเมนูผักโขมอบชีสนะคะ บอกเลยว่าเมนูผักโขมอบชีสของเบบีนั้นทำง่ายมากๆเลยจ้า เรามาดูวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมกันก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็คือจะเริ่มด้วยตัวนี้นะคะ เป็นผักโขมนะคะ ใช้ผักโขมขาวนะคะ เอามาล้างทำความสะอาดนะคะ หลายๆน้ำนะคะ แล้วก็เอามาหั่นซอยนะคะ ซอยให้เขาเล็กลงนิดนึงนะคะ จากใบใหญ่ๆเนาะ หลังจากนั้นก็จะมีนี่จ้าหมูนะคะ อันนี้นะคะเราไม่ได้ใช้สับเนาะ แต่ใช้หั่นนะคะ หั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ แล้วก็หมักสักนิดนึงกับแป้งข้าวโพดนะคะ แล้วก็นี่จ้ะชีสนะคะ ชีสแผ่นนะคะ ที่สำหรับเด็กๆทานเนาะ ก็จะเน้นชีสอะไรก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้ แต่ขอให้อย่าเค็มนะคะ แล้วก็เน้นนะคะว่าควรจะเป็นชีสที่มาจากน้ำนมโคนะคะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นกระเทียมนะคะ กระเทียมสับ1กลีบนะคะ อันนี้จะเป็นหอมใหญ่นะคะ หอมใหญ่นะคะ ก็จะใช้ประมาณแค่แว่นเดียวนะคะ แล้วก็เอามาสับเนาะ น้ำสต๊อกก้อนใหญ่นะคะ ก้อนนี้ประมาณ3ออนซ์นะคะ แล้วก็นมที่ลูกทานนะคะ ณัฎให้ลูกทานจิตรดานะคะ ก็ใช้น้ำนมตัวนี้เลยจ้ะ แล้วก็เนยสำหรับผัดนะคะ ก็จะใช้ของยี่ห้อนี้นะคะ เลยพักนะคะ แต่เป็นเนยจืดนะคะ ส่วนแม่ท่านไหนมีเนยจืดยี่ห้ออื่นนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่านะคะ เปิดไฟเลยจ้าต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าเมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่เพิ่มน้ำหนักแบบดีมากๆนะคะ ทำทีเดียวนะคะ สามารถเก็บใส่คัพเอาไว้นะคะ เก็บใส่กล่องเนาะ กล่องเล็กๆเอาไว้นะคะ แล้วก็เวลาเราให้ลูกทานอาหารบางมื้อค่ะ สามารถเอาเวฟหรือว่ามาอุ่นนะคะ แล้วก็เสิร์ฟคู่กับอาหารที่เราทำอย่างอื่นได้เนาะใส่เนยลงไปก่อนเลยนะคะพอเนยเริ่มละลายแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องรอละลายหมดก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะผัดกระเทียมให้พอหอมนะคะจากนั้นนะคะ ตามด้วยหอมใหญ่นะจ๊ะผัดคลุกเคล้ากับเนยเนี่ยแหละค่ะ ผัดไปด้วยกันเลยนะคะ ใส่หมูนะคะ เนื้อหมูที่เตรียมเอาไว้นะคะ ไป ถ้าจะไม่ใส่หมูก็ได้นะคะ แต่พอดีว่าอันนี้ จะใส่เพราะว่าจะทำให้เป็นแบบว่าเมนูอาหารไปเลยหนึ่งมื้อบางคนบอกว่าไม่มีหมูสับ ไม่มีหมูเลย ไม่มีเนื้อไก่เลย คือไม่ใส่เนื้อสัตว์ได้ไหม อยากทำเป็นผักโขมอบชีสธรรมดาได้ไหม วัตถุดิบทุกอย่างมีหมดได้ค่ะ ตามนั้นเลยค่ะ ก็แค่ตัดหมูออกไปนะคะ ส่วนอย่างขั้นตอนอย่างอื่นวิธีอย่างอื่นก็ใช้แบบนี้เลยจ้ะ ผัดหมูกับหอมแล้วก็กระเทียมให้สุกนะคะ จากนั้นก็ หมูเริ่มสุกดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ใส่ผักโขมลงไปเลยค่ะ ผัดให้ผักหอมสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่นมนะคะ ถ้าเราผัดตัวผักโขมอะค่ะ ผ่านความร้อนนะคะ กับกระทะยังไม่ได้ใส่นมลงไปเลยเนี่ย ผักก็จะหอมขึ้นเนาะ อันนี้นะคะ ใส่นมลงไปนะคะ ประมาณสักครึ่งกล่องก่อนนะคะ กะปริมาณเอานะคะ อันนี้ได้ละประมาณครึ่งกล่อง ครับ มีเด็กอยากออกกล้องค่ะ วันนี้อยากออกสื่อ วนเวียนหลายรอบแล้ว ใส่นมครึ่งกล่องก่อนนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำสต๊อกนะคะ ก้อนใหญ่นี่นะคะ ลงไปเลยค่ะ รอให้เขาละลายไปด้วยกันนะคะ จ้าลูก ครับว่าไงครับคนเก่ง เราไม่จับแก๊สนะครับ เราไม่จับเตาแก๊สนะคะ ครับมามาครับมามาครับ ในคลิปมันจะมีเสียงเด็กป่วนนิดนึงนะคะ พอดีเขาสนใจอยากจะทำกับข้าวด้วย ช่วงนี้จะเป็นวัยขวบ9เดือนนะคะ ก็อยากรู้อยากเห็นอยากทำตามผู้ใหญ่ทุกอย่างเลย ผู้ใหญ่ทำอะไรก็อยากทำ อยากล้างจาน อยากช่วยกวาดบ้าน ถูบ้าน ดูดฝุ่น ทำนู่นทำนี่ อยากทำหมดนะคะ เรียกง่ายๆว่าอยากป่วนนั่นเอง หอมมากนะคะ น้ำสต๊อกก้อนใหญ่เราละลายแล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าปล่อยเอาไว้อะค่ะ ให้เขาแบบ ผักขมนิ่มกว่านี้หน่อยเนี่ย นมเนี่ยก็จะงวดลงไปเพราะว่าเราไม่ได้ใส่น้ำ ฉะนั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะเติมนมส่วนที่เหลือลงไปนะคะ ใช้นม1กล่องเลยค่ะเพราะว่าผักขมอันนี้ใช้เยอะเหมือนกันนะคะ ประมาณ1กรัมนะคะ ผักขมก็กับนม1กล่อง แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ทำแบบแค่มื้อเดียวไม่ได้ทำเก็บเป็นสต็อกอย่างนี้นะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะขนาดนี้นะคะ ก็กะปริมาณนมเอาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ชีสลงไปแล้วจ้า เราจะใส่ชีสเป็นอย่างสุดท้ายนะคะ เพราะว่าชีสมีความหนืดเนาะ เวลาเขาละลายเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะหนืดลงไปอยู่กับตัวผักโขมอยู่กับอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไปรัดตัวกับพวกวัตถุดิบเรานะคะ ฉะนั้นนะคะ แนะนำว่าใส่ชีสเป็นอย่างสุดท้าย ให้ทุกอย่างนะคะ นิ่ม แล้วก็ตามที่เราต้องการก่อนเนาะ น้ำเนิ้มงวดได้ตามที่เราต้องการก่อน แล้วค่อยใส่ชีสลงไปเนาะ อันนี้นะคะ ก็จะต้มสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ผักโขมเนี่ยค่ะเขาแบบมีความนิ่มขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ ก้านเกินไม่แข็งมากนะคะ เวลาเบบีทานเนาะ ก็จะทานลื่นทานคล่องทานง่าย นะคะ จริงๆผักโขมสุกง่ายอยู่แล้ว แล้วก็เรามีหอมใหญ่มีอะไรอย่างเงี้ยชูรสอยู่แล้ว แต่ว่ายิ่งเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ เคี่ยวนานหรือว่าทำนานแค่ไหนผ่านความร้อนนานหน่อย หอมใหญ่เนี่ยค่ะ จะยิ่งแบบ เพิ่มความหวานออกมาจากตัวมันมากขึ้น แล้วตัวผักโขมเองเนี่ย พวกก้านพวกอะไรที่เราใส่ลงไปอะ ก้านเล็กๆเนาะ ความนิ่มเขาก็จะมากขึ้นนะคะ ก็จะไม่แข็งเวลาเด็กๆทานเข้าไปเนี่ยก็จะทานลื่นคอมากเมนูนี้ทำง่ายนะคะ บอกเลยว่าทำง่ายจริงๆนะคะ ไม่ใช้วัตถุดิบอย่างอื่นเลย วัตถุดิบหลักมีเท่านี้นะคะ แล้วก็ใช้แค่นี้จริงๆ อันนี้เดี๋ยวขอแอบชิมนิดนึงว่าน้ำได้หรือยัง หอมมันนะคะ หอมมันก็ไม่เค็มจนเกินไปเนาะ เพราะว่าเราใช้น้ำสต๊อกนะคะ ก็ได้รสชาติของหอมใหญ่มาค่ะ เดี๋ยวรอน้ำงวดลงไปกว่านี้สักหน่อยนึงนะคะ รอนมนะคะ เขางวดลงไปกว่านี้สักหน่อยนึง อีกสักนิดนึง ได้แล้วดูให้เขาเดือดประมาณนี้ค่ะ เราไม่ได้ใช้ไฟแรงมากเนาะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ แล้วก็ให้เขาเดือดแบบประมาณแบบทั่วๆนะคะ ฟองขึ้นแบบนี้ประมาณทั่วๆนะคะ เนี่ยคือแบบระอุเลย อันนี้คือแบบระอุถ้าเป็นของผู้ใหญ่เนาะก็จะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยอะไรก็ว่ากันไปนะคะ แต่ว่าของเด็กเราจะไม่ปรุงรสพวกนั้นเลยนะคะ ออร์แกนิกที่สุดแล้วนะคะ มีเฉพาะเครื่องเทศเท่านั้น อะค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ชีสลงไปค่ะ ชีสเวลาเอาออกมานอกตู้เย็นแล้วแป๊บเดียวเขาจะค่อนข้างที่จะแบบหนืดนิดนึง ของเด็กนี่จะแบบความที่เป็นน้ำนมโคเขาจะแบบหนืดมากกว่าของผู้ใหญ่ มีความแบบ หยิบมาแล้วไม่เป็นแผ่น เป็นแบบพร้อมละลายมีเทคนิค2แบบนะคะ คือใส่ชีสลงไปแบบนี้เลยนะคะ ในกระทะเลยนะคะ กับอีกแบบนึงนะคะ ถ้าต้องการแบบหน้าชีสออกไม่ไหม้ หรือว่าเป็นหน้าชีสเยิ้มๆเยอะๆหน่อยเงี้ย ก็แบบตักนะคะ ส่วนผสมที่ทำเสร็จเมื่อกี้ค่ะ ผักขมกับนมแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็เอาชีสนะคะ วางเอาไว้เป็นท็อปด้านบนเนาะ แล้วก็เอาเข้าเตาอบนะคะ ก็ได้นะคะ แต่พอดีนะคะ โฮชิเป็นเด็กที่แบบไม่ชอบทานแบบ ชีสเยิ้มๆอะไรมากมาย ก็ใส่วัตถุดิบทุกอย่างลงไปในนี้ เพราะว่ามันมีเด็กหลายคนที่ไม่ได้ชอบทานแบบชีสนมเนยอะไรมาก ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ มันก็ทำให้แบบกลมกล่อมเข้าไปอยู่ในนี้ โดยที่เด็กเขาไม่รู้ว่าเป็นชีสแบบเป็นยืดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอเขาโตเดี๋ยวเขาก็จะอยากกินเองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาเด็กๆเขาไม่ชอบ อะไรที่ลูกไม่ชอบก็หลีกเลี่ยงนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราดูผักโขมนะคะ เวลามันแบบได้ที่แล้วแบบนิ่มแล้วเนี่ย เขาจะแบบหดหรือแบบเป็นแบบอย่างนี้เลยค่ะ น้อยๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยคืออร่อย ตอนเนี้ยคืออร่อย ถ้าแบบยังเป็นใบบานๆอยู่ยังไม่หดตัวเท่าไหร่เนี่ย คือแบบยังไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ อันนี้คือได้แล้วเรียบร้อยนะคะ หอมมากเลย ปิดเตาเลยจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยน้อยๆนะคะ เอาไว้ให้น้องโฮชิ ตักใส่ถ้วยนะคะ เสิร์ฟให้ลูกน้อยทานได้เลยนะคะ สำหรับเมนูผักโขมอบชีสนี้นะคะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ วัตถุดิบและขั้นตอนการทำนะคะ ทุกอย่างนะคะ เน้นคำว่าออร์แกนิกนะคะ ปรุงแต่งให้น้อยที่สุดนะคะ เพื่อถนอมนะคะ ร่างกายของเบบีเรานะคะ เดี๋ยวนัทนะคะจะนำไปเสิร์ฟนะคะ คู่กับแซลมอนสเต็กนะคะ แล้วก็ขนมปังกรอบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามนะคะ ทั้ง 2 ช่องทางนะคะ ทั้งทาง YouTube Mommy Strong และก็ Facebook Fanpage Mommy Strong ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ